มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบรางวัลการประกวดภาพยนตร์สั้น Young Agri Future สองพันยี่สิบห้า ตามรอยพระยุคลบาทด้านการเกษตร ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า หนุนการแสดงศักยภาพเยาวชน เสริมการรับรู้ด้านการเกษตรในคนยุคใหม่ นางสาวภัทราพรโสกิยะ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการประกวดภาพยนตร์สั้นตามรอยพระยุคลบาทด้านการเกษตรของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในโครงการ Young Agri Future สองพันยี่สิบห้า ณ โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ องค์การมหาชน ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวง อุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สมาพันธ์ สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อสนับสนุนการแสดงศักยภาพของเยาวชน รวมถึงการส่งเสริมการรับรู้ การสร้างความเข้าใจด้านการเกษตรในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ตลอดจนการถ่ายทอดพระกิตติคุณและพระอัจฉริยภาพของการ ในด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ผ่านสื่อภาพยนตร์สั้นความยาวไม่เกิน ห้า นาทีทั้งนี้ มีทีมนิสิตนักศึกษาและเยาวชนทั่วประเทศร่วมส่งผลงานเข้าประกวดกว่า ห้าสิบ ทีม มีผลงาน ที่ผ่านการพิจารณาเข้ารอบ สิบห้า ทีม โครงการ Young Agri Future สะท้อนถึงความสำคัญของคนรุ่นใหม่ในการสร้างสรรค์ผลงาน การถ่ายทอดพระราชกรณียกิจด้านการเกษตร และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมไปถึงแรงบันดาลใจและเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ สู่การพัฒนาศักยภาพชีวิตเกษตรกร และสร้างความยั่งยืนภาคเกษตรไทยในอนาคต ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงมีคุณูปการต่อประชาชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ด้านพันจ่าเอกประเสริฐมาลัยผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์การเกษตรได้กล่าวเสริมว่า สำนักงานพิพิธภัณฑ์การเกษตรมีความมุ่งมั่น และมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่พระกิตติคุณและพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตรของพระมหากษัตริย์ไทยควบคู่ไปกับการสนับสนุนเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เป็นพลังสำคัญในการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาเกษตรไทยสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในอนาคตซึ่งการจัดทำโครงการในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเวทีสำหรับการแข่งขันแต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนและจุดประกายให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้สืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชาผ่านการศึกษาและสื่อสารไทยในรูปแบบของคนรุ่นใหม่ชอบอีกด้วย จบข่าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว